วัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติบนช่องกิตติคนคำนวณทีวี แล้วก็เพจ Facebook กิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้มาเว้ากันถึงแนวทางประจำงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2565 นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนาะนะครับ ฝั่งขวามือเด้อนะครับฝั่งซ้ายมือเป็นของงวดที่แล้ว ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเป็นข้อมูล ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกในงวดวันที่ 30 ธันวาคมนะครับ 12 ปีย้อนหลังนะครับ ตั้งแต่ปี 2553 จนถึงปี 2564 ครับ นะ ตัวสีแดงนะครับ ก็คือ ตัวเลขรางวัลที่ 1 ส่วนตัวเลขที่เขียนด้วยหมึกสีดำคือเลขท้าย2ตัวครับผม คลิปนี้ เอามาเกริ่นนำก่อนนะครับ เล็กๆน้อยๆเอามาแบ่งปันกัน สูตรนี้ก็ เป็นสูตร เลขส่งต่อครับนะเลขส่งต่อ เอา3ตัวบนเป็นตัวตั้งครับ เอา3ตัวบนเป็นตัวตั้ง ก็คือมีเลขแค่3ตัวเนาะ มีเลขแค่3ตัว ยังงวดนี้มีแค่2ตัวนะครับงวดปี53เนาะ112ก็แสดงว่ามีเลขแค่2ตัว เพราะฉะนั้นมาเบิ่งในปีถัดไปว่า เลข1กับเลข2ที่มีตัวใดเด่นบ่ ผลเดียวก็402กับ65เลข2ตัวเด่นตัวหนึ่งครับ เด่นบนนะผมจะติ๊กบนนะครับ ปี54ครับ มีเลข402มาเบิ่งปี55ครับเป็นจังได358บ่มีครับ ลาง00เลข3ตัว เด่นตัวหนึ่งครับเข้าชุดเป็นชุด2ตัวด้วยเพราะว่าเป็นเลขเบิ้ลครับผม ปี55ตั้งต้นเลข3เลข5เลข8มาเบิ่งนะครับว่าผลในปี56เป็นจังได072บ่มีครับ48 3ตัวเด่นตัวหนึ่งครับผม 30% เนาะ 33% นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมสิบอกวิธีการ หาเลขเด่น จากเลข3ตัวนี้ครับผม อ่ะที่นี่ผมสิบน ตรงนี้แล้วนะครับ ตั้งต้นด้วย072ครับมาเบิ่งผลในปีถัดมาครับปี57เนาะ704กับ57 70โอ้โห4บ่มีนะครับ แล้วก็57นี่ เลข3ตัวเด่น2ตัว นะครับเลข3ตัวเด่น2ตัว 7เด่นบนเด่นล่างเลยนะครับเนาะ ถัดมาครับ704นะครับ มาเบิ่งผลงานในปี นะครับ58 217กับ02 7เด่นบนนะครับแล้วก็0เด่นล่าง เขียน เดี๋ยวสิลืม เขียนช่องสี่เหลี่ยมไว้ดีกว่า นะ ปี58ตั้งต้นด้วย217นะครับมาเบิ่งผลในปี59ครับ712โอ้โห เอาไงๆเด่นหมดเลยนี่3ตัวนะครับข้างล่าง49ผู้ใดจะคิดว่ามันสิออกตัวเก่าเนาะ <laughs> ปี59ครับตั้งต้นด้วย712มาเบิ่งผลในปี60 2 3 4กับ98เด่นตัวเดียวครับเลข2เด่นหลักร้อยบน ผม บ่มักคอยมักเลขเด่นหลักร้อยบนเท่าใดเพราะว่า เฮ็ดเป็นเลข2ตัวแล้วมันบ่เข้าชุด2ตัวเนาะ ถัดมาครับ2 3 4มาเบิ่งผลในงวดปี61ครับ8 6 7กับ02เด่นตัวเดียวครับเลข2 33% นะครับจากเลข3ตัวเนาะคิดเปอร์เซ็นต์จากเลข3ตัวเนี่ย เด่นตัวหนึ่ง อันนี้ 100% เลย8 6 7ครับปี61นะมาเบิ่งผลปี62ครับ5 4 1กับ8 1 8เด่นล่างครับพี่น้อง ถัดมาครับปี62 5 4 1มาดูผลงานในปี63 6 2 8กับ19ปี63ครับ628เมื่อเบิ่งผลปี64ครับ068กับ36 6เด่นบนเด่นล่างครับจาก3ตัวเด่น2ตัวอีกตัวหนึ่งเด่นทั้งบนทั้งล่าง แถมเด่นหลัก10ด้วยนะครับ หลัก10บนหลักหน่วยล่าง ถ้าหูวิธีในการจับ เลขเด่นนะครับถ้ารู้ว่า6เด่นแน่นอนเลยนี่ หลุดทั้งบนทั้งล่างจึงได้กับกำไร <laughs> บ่ซั่นก็เอาไปวิ่งเลยเนาะ โอเค เพราะฉะนั้น ในปี64คาดการหาเลขเด่นในปี65นะครับก็คือ068หรือว่า0สิมาอีกแล้ว หรือว่า0หรือ8สิมาอีกแล้ว มาเบิ่งวิธีการหาเลขเด่นครับ มีเลข3ตัวเนาะตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3เนาะมาเบิ่งตำแหน่งที่1เด่นมาจากหลอก1 2 3 4 5 6 7 7นะครับ แบ่งเป็นบน1 2 3 4นะครับ บน4แสดงว่าล่าง3นะ บน4ครั้งล่าง3ครั้งนะครับมาเบิ่งตำแหน่งที่2ครับ1 2 3 4 5 6 6ครั้งนะครับตำแหน่งที่2 6ครั้งมาดูบนดูล่างเลยว่าล่างก่อน1 2 3 4แสดงว่าบน2ล่าง4นะครับ มาเบิ่งตำแหน่งที่3ครับ1 2 3 4 5 6 6เช่นเดียวกันนะครับ เป็นบน1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง บน4ล่าง2สลับกัน เห็นยังครับ เลข0เลข6เลข8 0 6 8โอ้โห เด่นบนเยอะมากนะครับเด่นบน ตำแหน่งที่7นี่ตำแหน่งที่1เนี่ยคือเลข0นะครับ เด่นบน เยอะแต่ว่า มันก็บ่ไกลกันหลายเนาะ4กับ3เนาะครับ4ครั้ง3ครั้งอันนี้ ตำแหน่งที่3นี่2 4ครั้งกับ2ครั้งอันนี้ค่อนข้างแตกต่างกัน 50% เลยนะครับ เลข0สิมาอีกบ่ บ้า ตำแหน่งที่2นี่คือเลข6นะครับ เด่นล่าง มีโอกาสเด่นล่างเนาะ6มีโอกาสเด่นล่าง อันนี้เด่นเท่ากันแล้วเนี่ยครับนี่4ครั้งกับ4ครั้งเลข0กับเลข8บ้า จังไรดีเนี่ย ผมมักเลข8กับเลข0นะเนาะ 0เด่นไปนะครับ เอา0เด่นไปเลยนะ ส่วนเลข6กับเลข8เอาไปล่องนะครับ ผมว่าเลข8ก็มีโอกาสเด่นล่างนะครับ นะ ผมฟันว่า0มาอีกครับงวดนี้ มีโอกาส จากจุดสังเกตนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ด้วยครับนะเอาไว้เป็นแนวทางในการหาตัวเลขเด่นมาเล่นนะครับมาใส่งานนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ผมนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ